ครับโค้ชดุลครับเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ มันก็อึดอัดนิดหน่อยนะเขาก็ต้องชมทางอินเตอร์นะมาค่อนข้างดีวันนี้เราก็พยายามแล้วแหละนะแต่ว่าเกมมันค่อนข้างที่จะ ตื้อไปหน่อยนะอาจจะด้วย ความล้าจากแมตช์ที่แล้วนะ
ครับผมตรงนี้เรามองเห็นจุดที่ต้องแก้ไขนัดนี้ยังไงบ้างครับผม
ก็ คือการร่วมเล่นแหละวันนี้อาจจะมีน้อยไปหน่อยนะบอล direct เยอะเกินไปนะอาจจะมาปรับเรื่องของการ กรุ๊ปแท็กติกให้มันเยอะขึ้น
ครับผมหลังจากเปิดเลข2มาเรายังไม่แพ้ใครเลยครับผมตรงนี้ครับยังไงบ้างครับ
ก็โอเคนะก็ สำหรับผลงานในเลกที่2ก็ถือว่า เด็กๆก็ทำกันได้ค่อนข้างดีนะก็ขอชื่นชมน้องๆ
ครับผมพูดถึงนัดถัดไปของจามจุรีหน่อยครับผม
นัดถัดไปเจอสยามนะสยามเขาก็ นะเขาอาจจะ อันดับท้ายๆแต่ว่าเขาเป็นทีมที่ต้องหนีอ่ะมันก็คงยากที่จะบอกว่า เกมมันจะเป็นยังไงเราก็ เพราะทีมหนีตายเนี่ยเขาวิ่งสู้ฟัดอยู่แล้วนะเขาคงมาสู้แหละ
ครับผมกับพูดถึงแฟนกับฝากถึงแฟนบอลครับกับ3แต้มในนัดนี้ครับ
ก็ขอบคุณนะขอบคุณเสียงเชียร์นะแฟนๆ จามจุรีไม่ว่าจะเป็นพวกนิสิตนักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองอะไรเงี้ยก็ขอขอบคุณแล้วก็อยากให้ติดตามเชียร์น้องๆเพื่อเป็นกำลังใจให้แมตช์ต่อๆไป